อ้าวรถคันที่ท่านได้เห็นอยู่นี่นะครับ มันคือรถ เอส ยู วี หรูจาก Honda นะครับผม เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ มันเป็น CRV ครับ Honda CRV ตัวนี้เป็น generation ที่สองนะครับ ผมมองส่วนตัวนะ ไอ้ Gen สองเนี่ยเป็น Gen ที่มีรูปทรงที่ อ่าเขาเรียกอะไร ทันสมัยร่วมสมัยโฉบเฉี่ยวนะครับโฉบเฉี่ยวนะ เป็นรถรุ่นนี้รู้สึกจะเครื่อง สองพัน เครื่อง สอง ลิตรนะครับ ตัวนี้นะ อ่า ภายในก็ดูคันนี้เขาโอ้โห เรียกว่าสะอาดเรียบร้อยอารมณ์รถบ้านครับ รถบ้านนะฮะ รถบ้านสภาพดีเรียกอย่างนั้นดีกว่านะครับ แทบไม่มีริ้วรอยอะไรเลย เงาวับขัดสีฉวีวรรณเรียกว่า อ่า เสริมแต่งหน้าทาปากให้มันดูเรียบร้อยสะอาดละดูดีเลยครับนะฮะ เครื่องเดิมนะฮะ เครื่องเดิมมาแนวรถบ้านเดิมๆ ถ้าท่านสนใจนะครับ อยากได้ความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย อยากได้รถเดิมๆ ก็คันนี้น่าสนใจนะครับ ก็ติดต่อหาเจ้าของรถเขาแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้มีโอกาสได้ไปทดลองรถทดสอบรถถูกใจใช่เลย ก็ตัดสินใจได้ไม่ยากนะครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ สวัสดีครับผม